มันใช่ไหมมันในกระจกใช่ไหม จะจัดการมันเลยโอ้โห เพชรจะไปยอมลูกต่อยมัน ต่อยมันมันสู้มันท้าทายเราเพชร เพชรจะไปยอมเพชรจัดการมันลูก สู้มันเพชร เพชรสู้มันวิเพชรโอ้โห โอ้โห เพชรจะไปยอมอย่าไปยอมเพชร เพชรจะไปยอมมันนะโอ้โห โอ้โห มันตายยังมันยอมเรายัง เพชรมันยอมเรายัง โอ้โห มันสู้เพชรมันสู้ เราต้องสู้มันเพชรเลยไปยอมมัน จัดการเลยลูก อย่าไปยอมมันลูก พอแล้วมานี่แล้ว โอ้โหมันยอมแล้วละมางี้เร็ว เพชรมาหาแม่งี้ มานี่มาเร็วๆมันยอมแล้วมันยอมเราแล้วมางี้เร็วๆมานี่ มาหาแม่เร็วๆมา มันยอมเราแล้ว โอ้ยใครทำเนี่ยใครทำลูกนะขอมือหน่อยเร็วๆ ใครทำขอมือก่อน เร็วๆ นี่มันเขี้ยว